ลูก้า แมวน้อยสีขาวอ้วนกลม เท้าและหางสีเทา ตาสีฟ้าใส กำลังกลุ้มใจ เพราะสวนผักหลังบ้านแห้งเหี่ยวไม่มีน้ำรด ลูก้าเดินไปเจอช้างตัวใหญ่ใจดี ช้างบอกว่า ไม่ต้องห่วงนะลูก้า พี่จำได้ว่าเมื่อก่อนตรงนี้เคยมีร่องน้ำไหลผ่าน ช้างใช้งวงใหญ่ค่อยๆขุดดินตามทางที่เคยเป็นร่องน้ำเก่า ลูก้าช่วยเขี่ยดินด้วยอุ้งเท้าเล็กๆ ไม่นานนัก ร่องน้ำก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง น้ำไหลเอื่อยๆ หล่อเลี้ยงสวนผักของลูก้าจนชุ่มชื่น ลูก้ารู้สึกดีใจมากที่ได้เรียนรู้ว่า ความทรงจำและความช่วยเหลือจากเพื่อน สามารถทำให้เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่ายได้เสมอ